อ่ะ เดี๋ยว ผมจะมาสอนวิธีการ ตัดเส้นด้วย Photoshop นะ อ่า เออขอเกริ่นไว้ก่อนว่าใครที่เคยวาดใน Photoshop จะรู้ว่ามัน ลากเส้นยากมาก แต่นี้ผมจะสอนวิธีการตัดเส้นแบบง่ายๆ แล้วก็สวยแล้วก็คมด้วย อ่ะ กำหนดนะครับ เอากระดาษ เอ สี่ อ่ะเปิดมา วิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษก็ตามนี้ครับอ่าอันนี้เป็นความละเอียดมัน resolution ตั้งไว้สามร้อยนะครับ แล้วก็ color mode นี่เอาเปลี่ยนเป็นนะครับ ให้เป็น อาร์ จี บี color นะครับ ให้เป็น อาร์ จี บี ส่วน อ่าส่วนบิตมันก็แปดบิตก็พอ เสร็จแล้วก็โอเคนะ ดูแล้วเราก็จะได้กระดาษนี้ อันดับแรกนะ ถ้าเราลากเส้นธรรมดาธรรมดา อ่ะ อาจจะมองเห็น ไม่ ไม่ค่อยชัด อ่ะใหญ่ๆเลย ปึ๊บอ่ะ มันจะไม่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ และมันจะไม่ค่อยสวย แต่คราวนี้เราจะมาใช้ Pencil Tool Pencil Tool ไอ้ตัวนี้มันจะมาช่วยเราในการลากเส้นให้สวยขึ้น อ่ะยกตัวอย่างนะปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ Stroke Path เสร็จแล้วก็ปรับเป็นบัตร หรือว่าเราจะเลือกใช้ปากกาหรือหรือยางลบก็ได้ได้ได้ปึ๊บ เห็นไหมว่ามันจะ คมชัดสวย อ่ากด อี เอส ซี นะครับ เพื่อลบเส้นออก ไปชัด มันจะตรงแน่นิ่งมาก อ่าและก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอวิธีการเล่นเส้นไว้ก่อน ก่อนจะไปขั้นตอนในการกำหนดค่าต่างๆ เพื่อว่าเพิ่มลูกเล่นนิดนึง อ่ะ เส้นมันจะมีในลักษณะที่ว่าหนึ่ง เป็นเส้นตรง สอง อ่ะเส้นตรงก่อนนะ สองเส้นโค้ง อ่ะ โดยวิธีการ drag mouse ทิ้งไว้หรือคลิกค้างไว้แล้วก็ลากไป นะครับ อ่ะผมทำให้ดูอีกทีนึง นะครับ นี่เส้นตรงครับ คลิกสองจุดก็เป็นเส้นตรง ส่วน เส้นโค้งก็คลิกหนึ่งจุด แล้วตามด้วยคลิกค้างไว้แล้วก็ลากออกมานะ มันจะเป็นเส้นโค้งละ คราวนี้ปั๊บเราจะทำต่อก็ได้ ปึ๊บ อ้าว อย่างนี้มันมันดูแล้วมันเราไม่อยากได้อย่างเงี้ย เราอยากได้ให้มันเป็นปลายแหลมๆทำไง นะครับ คลิกที่เส้นเนาะ นี่นะ เป็นรูปนี้แล้วก็กด Alternate ค้างไว้ อ่าขอโทษโทษขอโทษผิดผิดผิด มันลืมไปว่ามันต้องตั้งแต่นี่อ่าคลิกนี่ก่อน ลากค้างไว้ และเราต้องตัดเส้นนี้ออกใช่ปะนี่กดตัวนี้ค้างไว้มันจะเป็นรูปลูกศรที่ตัดชึบ ตัวนี้ก็จะออกไปปั๊บ ดูจากตรงนี้มันจะไม่โค้งตามนี้เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีไอ้ตัวปรับปรับความโค้ง อย่างเงี้ยมันมันจะปรับได้ปรับความโค้งได้แต่ตัวเนี้ยเราตัดทิ้งออกไปละ อ่าทีนี้ก็ กด Ctrl Z กลับไป อ่า อืม แล้วก็ คือถ้าเราจะพยายามจะขยับจุดหรือว่าปรับแต่งอะไรนะครับให้กด Ctrl ค้างไว้ครับมันจะเป็นรูปลูกศรนี้ แล้วก็เวลาเราขยับมันจะง่าย อ่าโอเคแต่กด Alternate ส่วนมากมันก็จะเป็นการลบหรือว่าเงื่อนไขการ ปรับแต่งครับ ถ้าเราจะเพิ่มข้อต่อมุมไปเรื่อยๆก็กดบวกตามนี้มันก็ปรับได้เรื่อยๆ แล้วแต่เราเราตามถนัดเลย อ่าเห็นไหมนี้เราก็ได้ละ แล้วก็จะใช้เส้นนี้ไปเรื่อยและคราวนี้เราจะทำการ ใส่สีเอ้ยใส่ ใส่ตามเส้นไปก็คือว่าเหมือนว่าเราขีดตามเส้นที่เราวางเป็นพาร์ททิ้งไว้นะครับ นี่ครับ stroke subpart มันก็จะไปอย่างนี้แต่คราวนี้ มัน ดูแล้วมันมันไม่คมมันยังไงไม่รู้มันดูแล้วมันไม่สมประกอบอ่ะ Ctrl Z อ่ะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งแบบคมๆให้ อ่ะตอนนี้เรา แป๊บหนึ่งนะ อืม โอเค โอเค ตอนนี้เราจะมาสร้างเส้นคมๆนะให้กดตัว B หรือว่าไปที่แปรงของเราก่อน เสร็จแล้วกดที่ เอฟ ห้า นี่นะ แล้วก็ปรับนี่นะ อ่า Sharp Sharp Dynamic ถ้ามันกดล็อกไม่ได้ก็ ให้ปลดตัวนี้ก่อน แล้วก็ล็อกทิ้งไว้ครับ Sharp Dynamic Hairbrush Smoothing เสร็จแล้วนะครับ เวลา เราจะไป เขียนเส้นตรงนี้ก็กดที่ Pencil Tool เสร็จแล้วก็คลิกขวา อ่าเนี่ย Stroke Path แล้วคราวนี้อย่าลืมนี่ Simulate ตัวนี้นะครับ แล้วเรามาดูผลลัพธ์กัน อ่ะเส้นเราก็จะโค้งอย่างนี้เลย โค้งแล้วก็เป็นเหมือนว่าเป็นแบบเหมือนกรีดเส้นอะเหมือนกรีดเส้นแบบ ไปไปแหลม หมดเลย มันก็จะดูสวยอีกแบบ มันจะมีผลกับตอนวาดรูปการ์ตูนนะครับ เวลาเราต้องการกรีดเส้นตรงไปให้มันแหลมๆอย่าง เส้นผมหรือว่าอะไรเนี่ย คราวนี้ก็ ลองดูกัน ลองลองเล่นดู อ่ะ เห็นปะ เนี่ย คือด้านปลายมันจะแหลมเรียวหมดเลย แต่ผมมีวิธีอีกแบบหนึ่งก็คือว่า อ่า วิธีการทำเป็น marker ก็คือว่านี่ คือหลายคนที่ว่าอาจจะงงแรกๆว่า เฮ้ย ทำไมมัน ไปอย่างนี้วะ ไปอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ได้นะครับ อ่ะ แบบนึงขอ แบบ คือว่ามันจะออกแนวมั่วๆหน่อย ถ้าสำหรับคน คนที่ไม่เป็นนะครับ ดังนั้น วิธีอ่ะที่ผมเดี๋ยว ถ้าคุณพอรู้วิธีการสร้างเส้นละ อ่ะ แล้วกำหนดจุดปลายตัดเสร็จปั๊บ อ่า แป๊บนึงแป๊บ อ่า อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนจากนี่ครับ เปลี่ยนจาก path นะครับ เปลี่ยนเป็นนี่เนี่ย ไอ้ shape เนี่ย shape layer เนี่ย ปั๊บ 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 อ่า โอเค มันจะนี่หมดละ แล้วคราวนี้เราจะปรับแต่งอะไร ได้สบายบือ เห็นไหม เราจะเพิ่มความโค้งก็ได้ ได้เหมือนกัน มันลักษณะแค่ path แต่คราวนี้ คือวัตถุหรือว่าสีที่มันอยู่ข้างในเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนไปตามรูป ก็คือว่าไอ้พวกนี้มันก็เหมือนเป็นกรอบไง อ่ะ ดึงนะขอโทษแล้ว อ่ะ แล้วลองมาดูผลลัพธ์กัน มาเห็นไหม มันจะคมมาก คมเปี้ยเลย ในคราวนี้ปั๊บ อันนี้มันมีข้อดีอยู่อย่างนึงคือถ้าเราทับกันไปเยอะๆอย่างเงี้ย หรือเราไม่รู้เงี้ย เฮ้ย อะไรวะ เส้นไหนเป็นเส้นไหนอะไรเนี่ย อ่ะ อ่ะ ยกตัวอย่างดู ครับ ถ้าอยู่ในโหมดปากกาแล้วกด อี เอส ซี นี่มันจะยกเลิกในการ ในการ selection ของพวกนี้ แล้วก็กด Control ปั๊บ เราอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนก็คลิกไป อ่ะ เจอละ ตัวนี้อยู่ตรงนี้ แล้ว ดับเบิลคลิกตรงขอบขอบเส้น ก็จะเป็นหัวมุมนะ เห็นปะ อ่า ง่ายเลย แล้วคราวนี้ปั๊บ เอ้า แล้วเส้นอื่นเราปรับได้ไหม ได้ ได้เหมือนกัน กด อี เอส ซี นะครับ อีกครั้งหนึ่ง แล้วตัวเส้นกรอบมันจะหายไป แล้วเราก็เลือกเอา อี เอส ซี เลือกเอา ได้หมดเลย แต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง อันนี้มันจะกิน layer นะครับ ดังนั้น เรากลัวมันจะไปปะปนกับชาวบ้านก็ สร้างกรุ๊ปไป จับมันโยนเข้าไปในกรุ๊ปเลย ขอโทษ จับมันโยนเข้าไปในกรุ๊ปเลย ปุ๊บ นะ เข้าไปเสร็จปั๊บ นี่ปั๊บ เราจะสร้างอีกก็มันก็ไม่ล้นกรุ๊ปมาละ นี่ เห็นปะ แล้วเสร็จแล้วก็พับเก็บง่าย ง่ายได้ แล้วเคลื่อนย้ายก็ง่ายได้ นี่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปยกตัวอย่างกันเลย เดี๋ยวผมจะวาดเป็น sample สักอัน อ่า pen นะ ยกตัวอย่างนะ เออ เดี๋ยวผมขอนิ้วมาดีกว่า แล้ว Open ถามว่าทำไมผมถึงทำงี้ล่ะอ๋อ เพราะว่าชิ้นงานที่ว่ามันลงขนาดไซส์ เอ สี่ อ่ะ มันจะเป็นชิ้นงานแบบเป็น เป็นมาตรฐานอะ ที่ว่าที่ไหนที่ไหนเขาก็ยอมรับกันอะ เป็นมาตรฐานไซส์ของมาตรฐาน อ่ะ อันนี้เราก็ได้รูปตัวอย่างที่เราจะมาตัดเส้นกัน อ่า เดี๋ยวนะครับ อย่าลืมนะครับ อ่า ไอ้ copy ขึ้นไปไว้อีกสักอันนะครับ copy layer ไว้บน แล้วก็ปิดไว้ อันนี้เป็นพื้น อ่า ขอโทษ ขอโทษ อ่า ต้องเปิดข้างบนนะ แล้วก็ปรับให้เห็นบางๆน้อย ประมาณสัก อ่า เอาคาปาซิสัก อ่า แปดสิบก็ได้ แล้วเสร็จแล้วอะ เรา new layer ขึ้นมา ซ้อนมา ให้เป็น อ่า อันนี้เป็น pen โอเค เสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยวมาลองวิธีการตัดเส้นแบบธรรมดาก่อน จะใช้ pen tool แหละ อ่า คราวนี้เราก็วางไกด์ไปเลย พับ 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 อันนี้ก็ตัดออกครับ เลยเราจะทำเส้นมันคมๆนิดหน่อยคือต้อง ต้องหมั่นเล่นนะครับ ตรงนี้ ถ้ามันเล่นแล้วจะเข้าใจง่ายขึ้น ไปดูชัดๆตรงนี้ก็โค้งๆเนาะ ตรงนี้ถ้ามันเรียบๆนี่ก็ลากตัดไปเลย โค้งๆเนี่ย เอาตรงโค้งๆฟืบ จะล้นๆ โอเค เหมือนว่าจะล้นคือถ้าเราลากเส้นพาธไปผิดให้กด อี เอส ซี ออกครั้งนึงแล้วก็กดกับ Ctrl Z Ctrl Z ก็ได้ แล้วมัน มันจะ มันจะค่อยๆลบย้อนไป โอเค แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็ไปที่บัตรนะครับ เห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นไซส์นี้เส้นเส้นมันจะใหญ่นะครับ เอา สัก สิบหรือห้าก็ได้ แต่ส่วนมากก็ถ้าตัดเล่นๆก็สิบ เอาเป็นแบบธรรมดาก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโครงใบหน้านี้ไม่ต้องไปตัดแหลม อ่ะปิดไป ฟึบ อันนี้ก็ลองมาดูนะครับผลลัพธ์ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะเออทำไมเส้นมันจะจากอ๋อมันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างใต้ คือว่าเราเปิดเนื้อปิดเนี่ยอ่ะเห็นปะ มันก็จะคมขึ้นมาสวยเชียวเลย อ่ะแล้วต่อไปทำยังไงต่อ อ่าเรามาลองวิธีตัดเส้นคมๆอ่ะ ตรงที่ว่ามันเป็นเส้นผมกัน ยังไงเหรอปั๊บ พับ ขยับไปไป แล้วก็คลิกขวาเลย ทุกพาเลยเอา simulate เข้าใส่ปึ๊บ กด enter ก็ได้นะครับมันก็จะหายไป นี่ เห็นปะ ก็จะได้มันจะคม และชัดสวยคราวนี้ปั๊บเราก็จะทำอีกต่อก็เราก็สร้างเพิ่มไป ทำพยายามทำ ค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยมันผมว่ามันจะไวแล้วมันจะสะอาด นี่ มันจะมีเสียงแปลกๆหน่อยตุ้งตุ้งติ้งติ้งอ่ะปล่อยมันไปไหมครับ กด yes yes นะมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่เราดูนี่เห็นปะ คือว่าไอ้ตรงเนี้ย มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงว่า เราไม่สามารถมาแก้ตรงที่ว่าเราจะให้มันยาวขึ้นหรือว่าปรับลงได้ แต่ถ้าเป็นอ่าเป็น marker เป็น sharp เป็นตัวนี้นะ มันก็จะเป็นแบบคือว่าเราจะกำหนดให้มันหนาบางยังไงปรับแต่งเนี่ยมันเรื่อยๆ แต่ก่อนอื่นก็ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง สร้างโฟลเดอร์ออกมานะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มหนึ่ง อันนี้ก็ สร้างไปเลย เราทำต่อจากตรงนี้มาปั๊บ ลักษณะการทำมันจะคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่คือว่า คือ ถ้าตามอ่ะ อันนี้ ใส่ตรงนี้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิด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  ใส่โยนเข้าไปในกลุ่มเลย นะ คือ เวลาเราจะปรับแต่งอะไรหรือว่าเราจะเพิ่มเติมอ่ะ ให้เรากด Ctrl ค้างไว้มันจะเป็นตัวลูกศรแบบนี้ เสร็จแล้วอ่ะ ให้คลิกเข้าไป ถ้าเป็นกรอบตรงนี้เรายังไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้ นอกจากจะเปลี่ยนสีเท่านั้น แต่เราคลิกที่ตรงขอบขอบเส้นปั๊บ มันจะเป็นจุด marker อย่างเงี้ย เราก็สามารถขยับได้ เราจะขยับขึ้นไป แปะแปะแปะ เอาแล้วตรงนี้เราทำไงก็ นี่เลยครับ บวกเข้าไป เพิ่มเส้นโค้งไป ปรับให้มันอยู่ในโค้ง จะเห็นว่าเส้นมันจะออกหนาๆหน่อย เราก็ปรับแต่งเพิ่มได้ ไม่มีปัญหา นี่ คือว่าเราจะใช้ไอตัว เส้นเดิมของมันก็ได้ ที่ว่ามันเป็นเส้นปรับแต่ง เส้นเส้น modify ของมันอันเดิมก็ได้ หรือว่าเราจะเพิ่มเข้าไปปรับแต่งเพื่อว่าให้มันจะ มีลูกเล่นอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้ นี่ไงนะ อืม ปั๊บ โอเค เนี่ย มันก็จะได้ประมาณแบบนี้แหละ แต่ตรงนี้ คือว่าเราจะปรับให้มันยื่นซ้ายยื่นขวา หรือว่ายังไงก็ได้แบบอ๋อ นี่นะ ให้มันเลยออกมาก็ได้ ให้มันหดเข้าไปก็ได้ เนี่ย ผมจึงจึงบอกว่ามันง่าย อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะทำต่อเยอะๆเลย ทำเป็นตัวอย่างไป แล้ว เออ ลืมบอกไป เวลาคุณเนี่ย ทำตัวนี้เสร็จแล้วอย่าลืมปิด ปิดตัวท้ายของมัน ไม่งั้นเวลา เราปรับแต่งอะไรมัน มันจะเกิดว่ามันเป็นแบบ มันจะปรับไม่ได้อะคือว่าตรงนี้มันจะเหมือนว่าเส้นนี้มันแค่ว่าเป็น แม็ก สำหรับปิดเฉยๆ แต่เวลาเราจะปรับเส้นปรับอะไรมันจะปรับไม่ได้ ถ้าเราไม่ไม่มีตัว อ่า ปิดหรือว่าเป็นกรอบของมันปิด ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะคมเกินไปหน่อย อ่า ถ้าเราจะลบเส้นเนี่ยเราแค่ เราแค่ไม่ต้องกดอะไรนะแล้วก็ลบไปเลย แล้วไอ้ตัวจุดนะมันมันจะหายไป เนี่ยเห็นปะ แต่ถ้าเราจะเพิ่มอ่ะ ก็เหมือนกันเพิ่มเพิ่มได้เลยจะเพิ่มจะลดได้ตามใจเลย แต่ข้อสำคัญนะอย่าลืม control control นะ โอเค อ่ะลองยกตัวอย่าง อันที่ผมจะวาดแบบซับซ้อนให้ดู ฟ้า นี่ นี่เป็นลูกกันตา เป็นลูกตาโอ้ย ต้องหัดเล่นนะครับตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเพิ่มเข้าไปอีก แล้วกด อี เอส ซี ครับ เห็นว่า ดู ดูดีขึ้นมาก แล้วคราวนี้กรุ๊ปแต่ถ้าเกิดว่า คือถ้าอย่างเงี้ยเวลาเราจะปรับสีก็นี่ได้เลย เห็นปะ เราก็จะปรับสีตรงนี้ได้ คือตัวตัดเส้นเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันคมแล้วมัน สีมันเท่ากันหมดเลย มันมันจะไม่เหมือนเวลาเราใช้เพนเมาส์หรือว่าใช้เมาส์ขูด กับตัวนี้ไป โอเคเนาะ มันจะประมาณนี้แหละ ผมก็ยังใช้ยังใช้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมก็สมัยก็ดินสอแล้วก็หมึกซึมเอา แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ เริ่มที่จะเริ่มใช้ประมาณว่า ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าใช้ใช้ใช้ Photoshop ในการทำกราฟิกก็ประมาณนี้นะครับ อ่าลืมไปวิธีการรวมนะครับ อ่า ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราชัวร์เรามั่นใจแล้วก็ นี่เนี่ย อ่า Smart Object เนี่ย Convert Smart Object เป็นอย่างนี้ไปเลยก็ได้ อ่า แล้วก็ re เอ่อ rasterize อ่า layer ปุ๊บ มันก็เป็น layer ธรรมดาธรรมดาเลย เนี่ย เหมือนที่เราวาดไปเลย เห็นปะ อ่า ตะกี้ลืมเอานี้ใส่เข้าไป หรือว่าจะเป็นนี้ก็ได้หมึกดาวนี่ก็ได้ทั้งหมดนะ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับไอเดียเราแล้วแหละว่าเราจะ ตัดมันยังไง ส่วนวิธีการลงสี เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกที ขั้นตอนการลงสีด้วย Photoshop มันก็จะ อืม ยุ่งยากหน่อย หรือว่าคุณจะใช้วิธีแบบเมื่อกี้ก็ได้ ลงสีก็ได้ แต่มันจะซับซ้อนนิดนึง ถ้า ถ้าเกิดว่าคุณ ปิดเส้นไม่ดีอ่ะ ตรงเนี้ยสีมันจะล้นออกมา ฉะนั้นก็จบแค่นี้ก่อน